พอมาตอนกลางคืน ทุกคนก็เลยอยากสวดมนต์ห้องเราอะมีผู้หญิงประมาณ 20 กว่าคนอะเกือบ 30 แล้วนอนสองฝั่งมันจะเป็นแบ่งฝั่งแล้วตรงกลางอะเป็นทางเดิน
เออใช่ เป็นทางเดินไปห้องน้ำ
คือฮวงจุ้ยไม่มีอะไรดีเลยที่นอนก็ไม่มีหมอนไม่มีผ้าห่มทุกอย่างใช้เป้ถุงนอนค่ายลูกเสือทุกคนแล้วทุกคนก็บอกว่าเอ้ยแป้งเดี๋ยวจะนอนกันแล้วผู้หญิงทุกคนทุกศาสนาบอกแป้งนำสวดหน่อย
กูด้วย
เราม.3 ยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะแม่เราก็บอกว่าเวลาไปนอกสถานที่อย่างเงี้ยให้เอาบทสวดนี้บทนี้บทนี้ไปด้วยนะซึ่งคนที่แนะนำอ่ะไม่เคยนอนนอกสถานที่แต่แนะนำเราก็สวดทุกอย่างเลยทุกคนพาหุงชินบัญชรสัพเพสัตตาทุกอย่างรวมถึงแบบแผ่เมตตาใหญ่คือถ้ามีน้ำกวดแล้วอะหลังจากสวดเสร็จบรรยากาศตึงแล้วตอนนั้นคือทุกคนนึกออกไหมไม่ใช่แค่แปลงสวดคนเดียวแต่เป็นเกือบ30ชีวิตที่ร่วมสวดแล้วข้างหลังเป็นเมนอะเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งมั้งดนตรีไทยมาหมดเลย
อืม
ซึ่งงงมากคือตอนแรกทุกคนไม่กล้าทักไม่กล้ามีใครทักเลย
แต่ได้ยินกันนะได้ยินกันหมด
แล้วทุกคนก็แบบพยายามว่าโอเคสวดเสร็จอะเราก็หลับแบบนิ่งๆแต่ทุกคนได้ยินดนตรีไทยได้ยินจนแบบเราแปงกับกี้เนี่ยนอนข้างกันพอดีแปงก็หันไปหากี้แล้วกี้ก็แบบเหมือนถามว่าแปงมึงแบบได้ยินเสียงดนตรีไทยไหม เราก็เลยรู้แล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้ได้ยินคนเดียวเพราะว่าถ้าได้ยินคนเดียวขึ้นมาเราไม่กล้าทักไง
อืม
เราก็เลยบอกว่าได้ยินทีนี้ก็หรือเขาซ้อมอะไรกันตอนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเพราะมันได้ยินสองคนไงก็รู้สึกว่าคงไม่ใช่ผีหรอกหันไปกลายเป็นว่าทุกอย่างในวัดมืดแบบมืดหมดแล้วแล้วตอนนั้นคือ 5 ทุ่มครึ่งแล้วกลายเป็นว่าแปงก็เลยถามทุกคนเลยว่าทุกคนได้ยินดนตรีไทยไหมเกือบ30ชีวิตได้ยินดนตรีไทยหมดเลยมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละชื่อเกสรเกสรจะเป็นคนที่มีเซนส์แบบเห็นเลยเห็นจ่าๆแล้วเป็นคนมีเซนส์แบบเสียมารยาทคือเห็นปุ๊บทักเลยพูดเลยพูดให้คนอื่นได้ยินเพราะจะคุณไม่ต้องรับรู้คนเดียว
แรงอ่ะเออ พูด
feel เนี้ย
ห้องพักเราอ่ะมันเป็นห้องเดียวที่แยกมาจากคนอื่น
ซึ่งเราอ่ะก็มีการทักไปในไลน์กลุ่มเพื่อนผู้ชายในห้องเราว่าได้ยินเสียงดนตรีไทยจากตรงนี้ไหมไม่มีใครได้ยินมีแค่ตรงนี้ที่ได้ยินดนตรีไทยก็ยังบรรเลงเพื่อนคนหนึ่งก็ดันปวดฉี่พอเพื่อนปวดฉี่ปุ๊บก็เลยบอกว่าทุกคนเปิดไฟได้ไหมเราไม่ไหวแล้วเราปวดฉี่แป้งในฐานะหัวหน้าห้องเธอไปกับเราได้ไหมการที่กูเป็นหัวหน้าห้องอ่ะกูทำอะไรบ้างหรอตอนนั้นน่ะกลัวไงด้วยความกลัวผีก็เลยเอาเกสรน่ะไปด้วยมีทั้งหมด3 คนทีนี้พอไปกัน3คนเปิดไฟกึ๊กพอเปิดไฟเสร็จปุ๊บไอคนนั้นก็เข้าห้องน้ำพอเพื่อนเข้าห้องน้ำปุ๊บเกสรก็ยืนเราก็ยืนรอพอเพื่อนออกมาด้วยความกลัวแหละก็วิ่งออกไปเลยทิ้งเราเลยแล้วใครจะปิดไฟนอกจากกู
อืม ใช่ อืม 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 อืม
กูก็ต้องปิดพอกูปิดไฟปุ๊บกูก็วิ่งมานอนกับกี้แล้วเกสรน่ะก็อยู่ตรงนั้นน่ะคนเดียวสักพักพอเหมือนอะไรของมันเนี่ยแหละที่มันรับรู้เสร็จอ่ะมันก็เดินมาหาแปงแล้วก็พูดว่ามึงตะเกียที่พายจูนไปห้องน้ำอ่ะเท้าใหญ่เท่านี้